โอ้ยมันจงไว้เงาปานใดก็บ่ได้เป็นดอกเจ้าหันหลวงพ่อ
พอคิ้วดกสิเป็นได้เป็นเจ้าคนนายคนสิครับ
แม่นละเท่า
ผมคิ้วบ่ดกแต่ว่าหมองอื่นดกดกสิได้เป็นหยังครับ
มองไหนดอก
มองไหน
หมองนันนะ
มองไหน
มองไหน
มองนันนะมองนันนาจักว่าเอามาแต่ใส มองใหญ่ๆก็มองนันนะมองนันนะ
เฮ้ยเต้นเฮ็ดหยังอยู่นี่แม่หัวหา
บ่แม่นเต้นตัวสวด
ว่ามันข่มสิอืดที่สุดดอก ล่าเอ้ยบางอื่นดอกมีแต่สียางยากเท่านั้นละ
คืออยู่บ่
อยู่น้ำพอเศรษฐีนั่นดีแล้วหน้าคตพวกเจ้าสีหงเฮืองเด้อพากันอดทนมีทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีมันอดทนเอาเด้อล่ะเด้อรู้จักพากันไหว้พระรักษาศีลเด้อจังพอนี่ถือเข่งเสียได้พอ
มัน
หลวงตาแมน
พ่อถือยังเคียงครับ
มาเห็นตีเข่งอิงติ่งอยู่เนี่ย
อยู่ครับ
ไปก้อนบันพ่อไปก้อน
พ่อที่ไปแบบไหนล่ะครับ
หอเวินเวินเวินพอแล้ว
ป้านหอยหมูผมเบิ่งเลยครับ
จ้างก็หอบ่ขึ้นนักแห้งย่างเอาคือเก่ามันละ
เอา เราไอ้เน่นล่ะครับสิไปจังไหนล่ะครับ
โอ้ยนี่ก็จะหายตัววับไปรวดแล้ว
ว้ายหายตัวผมว่าเป็นบุญตาได้ครับ
แม่ละครับไอ้นี่
การหายตัวนี่เด้อเท่าเด้
ครับ
อย่างไปฮอดหันบังบองหันปุ๊บบ่เห็นไอ้นี่ก็หายตัววับทันทีเลย
โอ
ไปก่อ้น
ยบอกงานตรงนั้น
ไอเชิญครับ
รักษาศีลนะเท่าเด้อ
ไอเชิญ
อันไหนน้อครับ
ผมกับน้องบ่ไปดอกครับผมสกลับขึ้นไปอยู่น้ำพอเศรษฐีเก่า
แม่ละไอ้เฉิน
อดทนเอาคือจังหลวงตากับหลวงพ่อเนียนเป็นบอกไอเชิญครับ
แม่นอยู่ละเสียเพิ่นเสียเพิ่นนะที่เฮาสิได้ดีไปละไป
อยู่หมองเก้านี่แหละครับ
ครับไปน้องลาไปกลับขึ้นไปอยู่น้ำพอเศรษฐีเก่า
ฝากบทกลอนอุทธรเรื่อง
บ่ต้องหนีเฮา
ศรัทธาขอให้ฟังเสียงสำเนียงลองออกทรง
ไปโรงเรียนไปตั้งใจเรียนคือเก่า
พวกพ่อแม่อยู่ในวงความประสงค์มาจากบ้านพระลานตั้งฐานังลง แฟนฟังเคยพบพ่อขอฝากซื้ออย่าลืมหลงชัยมงคล เป็นน้ำสองเป็นพระรองอยู่ในเรื่อง ขอเพียงเอาไปเป็นสู้แม่บุญสู้อย่าขมขืน ลานางเอ๋ยหรือมีแฟนทางอื่นมาจับจองก้อนแล้วทำให้อ้ายนี่ปวงน้ำอย่าให้ใจชอกช้ำสิลำก็ไม่หอมหูให้ซอยสู้เป็นแรงใจต่อไปสัมพังแจง ผมผู้ลำแสดงบ่ท่านคิดทางนี้ขอโทษที่อย่าเฝ้านาย แฟนทั้งหลายให้ซอยปอง ขอเพียงยองให้ซื่นใจ เด้อแฟน
ขอรับมาฟังกลำจากปลายปากกาของอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์ครับได้ผมไก่แก้วปิยวงศ์และการทรงชัยรอง บทกลอนที่มีชื่อว่านี่หรือคือพระเอกกับผมรัตนศิลป์มาใหม่ครับ
ครับขอแนะนำพระเอกไก่แก้วปิยวงศ์พระเอกทรงไท ไชโยพร้อมด้วยพระเอกต้อมชัยมงคลมนต์สวรรค์
หมอลำมาแล้วเสียงแซวถามหาพระเอกผู้ใหญ่หรือเด็กถามว่าพระเอกอยู่ไส อยากอายเด้ได้ยินค่อยกับเป้าลบไป ยานเพิ่นรับบ่ได้ตอบเพิ่นไปว่ายังบ่มา พระเอกบ่ท่านไหนมาครับ
ผู้เฒ่าถามหาผู้สาวถามแต่คนวุ่นหากยามกลางคืนยังพอเสียให้เพื่อนเบิ่งแต่งหน้าแต่งโตใส่สุดลำให้มันกำเกอแสดงให้เพื่อนเบิ่งยังพอว่าสิใคร แน่
ผิวมันแลบมันดำคือทานผิวมันแลบมันดำคือทานรถแดนขบานยันคนหูบอดีงานบ้านบุญใหญ่บนโตเสียงจะโยโอแซวหวนกันน้ำปลา
เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ย
คนมาเที่ยวงานสนใจถามหาพระเอกถ้าถูกสเปคหรือไม่ผู้ใดก็ว่า มีเมียเราบ่รูปหล่อบ่น้อเขาว่าเขาแล้วไปนาตามหากันเป็นตา นา
อยากอายสิเว่าเขาถามกระดักกระดอแนวรูปบ่ลอ
วันนี้แม่นแท้
ยันเพิ่นละสิห้องว่าแอะ
แม่นแท้วันนี้แม่นแท้
อดใจไว้ก่อนคืนนี้ได้เห็นกันแน่อยากเบิ่งโตแท้ถ้าเบิ่งบัดยามแสดง
โอ้ย โอ้แม่นอีกแล้วโอ้ แม่นจังเดียว
แสงไฟนีออนมาส่องเครื่องเพชรเครื่องทองประดับแผลวเผาผิวดำนั้นกลับกลายเป็นขาวผู้โตผู้สาวเห็นแล้วสาววันแค่ออกหมอลำให้ซอยวันแค่ออกหมอลำให้ซอยสาวสาวเล็กสาวน้อยเบิ่งแล้วมาแข่งอยู่สะจังอย่าเป่าตามคือกับนี่จังไหนเนาะขับพระเอกหมอลำเรื่อง
ไม่ซอย จะยังจะเป่าตากับนี่จังไหนเนาะกับพระเอกหมอ
พระเอกหมอลำเรื่อ
ขอบคุณครับ
ง
ขอบพระคุณหลายๆครับ
พี่น้องเอ๋ยทุกคนสิอยู่ใดก็พอไฟในความหวังกำลังใจอันสำคัญเสือวาดวงสีสู้คำลูกบุญธรรมทั้งสามเท้ากลับขึ้นเมื่อนาตาซืนผู้ที่ใจขมขื่นพระลตีลูกสะใภ้ปานกินงวนเบื่อเมา หัวใจหอนอุดเอาล้างเกียรติอาลักษ์สิต้องหาวิธีจัดการคมเหงหาเรื่องจากนี้นำพาพี่น้องพบกับพระราตรีต่อไปครับ
ทศมาสิ้น มือเปลี่ยนเวียนหัน ถัดกันมาหลายวันเปลี่ยนไปหลายมือ ถือกฎเกณฑ์ตามบ้านกติกาของปู่ย่าเกิดงุดหงิดขังไข่คือสิไข่ป่วยตาย กินแล้วนอนบ่ได้ใหญ่บ่ได้เที่ยวมันสับสน เป็นกะวนกะไหวเหลือเบื่อเมาสิเฮห้อง ปูจองห้องยาผีบาเฮ็ดให้เมื่อศรัทธาของเงินได้กะบ่ใจ พาละตีสั่งหลายสั่งบ่ตายแท้ละเจ้า สองเท่าแห่งบ่ดี ย พ่อแม่เอ๋ย โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อเซ็ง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 บ้านหลังนี่งุดหงิดรำคาญเห็นนี่ยังกับขวางหูขวางตา
อ้าวนี่พระละตีแม่เจ้าเบื่อจะเส้งอย่างคักแน่ถ้าพระละตี
เบื่อผู้เฒ่าเบื่อคนแก่ขี้เหนียวนี่ละมันธนาขอเงินกับไปอยากให้เอาไปแต่บักอาลักบักอาล็อกเด็กกำพร้าพนมันธนา
พระละตีเอ้ยมันบ่แม่นตั้งแต่เจ้าคอยกะแห้งเป็นหลายแต่ก่อนเฮาเคยมาปุยาเฮาบ่ขีนซ้ำมีเงินคำลูกขอใส่ขอย้ำใดก็ได้ง่ายบาทเพิ่นมีลูกชายเพิ่นแบ่ง10แบ่ง5เพิ่นย่อให้ยืนมัน เทิงกะรถกระพองนั้นซื้อกระดาษหนังสือเรียนค่าอาหารการกินแต่ละวันมันมาแย่ง แบ่งมันไปหลายครั้งหลายปีก็หลายตืมความหักซึมทุกมือแห่งเที่ยวย่องตั้งแต่เขา บ่หัวซาลูกเต่าขอเงินยากบ่คือไผ ไปเอาใจบอกเด็กเว้นจังแม่หลงมันหาย ขั้นมันตายลงใดใจเฮาคือสีสวงมีแต่ห่วงบักกำพา เด็กบ้าหมู่บอดี นี่นาม นี่พระละตีถ้าว่าเธอสั่งมันนะมันก็มาถอกับฉันนะพระละตีฉันพยายามฆ่ามันตายกับมือนี่ด้วย
แม่นละมันธนาแต่ว่าเมื่อคืนเห็นไม่เหตุการณ์บ้านเนี่ยมันธนาไม่เหตุการณ์บ้านมันจะต้องเอาไปส่งครู่อย่างแน่นอน
อาลอกเท้า
เขาดักจัดการมันอยู่นี่ละมันธนา
จับอ่านหนังสือเรียน ได้คิดเขียนทางวิชาสิส่งครูให้มันได้ หัวสมองใครแจ้งเท่าเรียนมาได้คุยาง ผมสิส่งรายงานตามที่ครูว่าไว้ เท่าเรียนได้ก็สุดแนว เดนอนี่ อ่านมาครับเขียนเถอะบ่ครับนี่ไอ้เฉิน
อันใดเนาะ
เบิ่งดูไอ้เบิ่งดู
โอ้เบิ่งว่าถือกว่าถือกเตี้ย โอ้ยอย่ามาถามอ้ายตลาเอ้ย
สายตาดีปะ
บ่แม่นสายตาดีอ้ายนี่อ่านหนังสือบ่ออกดอก
คุณครูครับอ่านหนังสือผมหน่อยครับ
อ้ายนี่วาดเป็นตะรูป
ฮะ
ไปโรงเรียนอ้ายวาดตะรูปเด้
เอา
วาดรูปแล้วอ้ายก็ซ่องเบิ่งของครู
ไปไอ้เฉินพาผมไปส่งคุณครูหน่อยครับไป
เยอะเดี๋ยวนี้ มันพวกมึงจะพานไปใส่กันพวกเด็กจรจัด
พี่ครับผมสิพากับน้องจะเอาหนังสือสมุดไปส่งคุณครูครับ
พวกแกบใหญ่ไปไหนถึงไม่เรียกฉันว่าพีฮะ
เอาพระ
เอาไม่เรียกพี่สิเรียกแม่สันบอกครับ
หุบปากอย่าเสือก
โอ้ยหุบกันหุบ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 
พวกมึงเสียการบ้านไปส่งคู่มาเต
เอา
ครับ
อยากเป็นไรบ่เจ้าคนนายคน
ก็อยากเป็นน่ะล่ะ
อยากได้ไรบ่ฮะใบปริญญา
อยากได้อยู่
ใส่การบ้านมึงเอามานี่กูสิตัวให้
พี่พาลตีขึ้นมาไปพาลตี
จัดการเลยพระละตี
เอาจะ
พาลตี
เอา เม
พี่พาลตีเป็นยังไงจังทำแบบนี้ครับ
ม
ให้คะแนนมันดิมันธนา
จะไปส่งคู่อะตี
คุณพระตี
นี่
เอาคุณมันธนา
ธนาครับพ่อแต่พัฒนาครับ
อะไร มึงหนายังพวกมึงเนี่ยเหรอจะไปเรียนหนังสือ
เอาจะเห็นจังสิอุ้ย
ขณะที่สุหัวนั่นพวกมึงก็ได้มาใส่เขาอยู่ สมก็เจียมกันแล้วหัวไม่ติดนิดเดียวเลยนะ
เอา
มึงน่ะหัดตักน้ำใส่กระโหลกสงอกดูเงาตัวเองซะบ้าง
แล้วก็จำใส่สมองของพวกมึงไว้ถ้าคิดสิมาแย่งสมบัติของกูกับมันธนาแล้วก็
ขี้พระ
พวกแกน่ะอย่าหวังเลยกูสิบอกให้ พวกแกน่ะมันก็แค่เด็กจรจัด ส้มสลัมส้มกำพร้าส้มขีทุกข์ส้มลูกพ่อแม่พอตั้งใจเฮ็ด
ไปเลยพระละติ
โอ้ย
ไปกันเถอะมันธนา
เดี๋ยวครับ คันพ่อแม่ว่าตั้งใจเฮ็ดผมมาสิรอป่านนี้
หน้ากับหมานี่ว่าจะของรอ
โอ้ยหาย
หมาที่บ้านกูรอกันนี่เว้ย
ลอกตกขมาแข
แม่ม
น
ขาดหมดเลย
แสนเจ็บใจ ปานไข่บ่ม เท้ามาคมเจียดแขน
ใจร้าย
เสียใจเด พ่อแม่เอ้ย
เดี๋ยวอาจจะโตให้ไหมดอกแล้ว
เข้ามาว่า จอเจอ ดูมีเนื้อให้เสียหายเบ้าคำใด ว่าบักเด็กจรจัดมันมาแทงหัวใจ ทาง
มาสัวแท้มาสัวแท้
พอปลาลาวมา จิ้ม ลงกลางใจ ให้คม คือ
ใจเย็นๆหล่ะอย่าให้อย่าให้
ไอ้เชิญเอ้ยมาอาศัยคนอื่น แนวบ่เป็นโคตรเสือเขาทันกนายสั่ง
อดเอาก่อนไอ้วะอดเอาก่อน
พอของเงาเป็นหยัง มาสร้างทิมลูกไว้ บ่มีแม่น้ำเขา มือขั้วเอาหนังสือเรียนหากมุนเนื้อเพศมา
กูด่าเฮาแท้ๆเลย
ยานหลายเดยานแต่ทางคู่หายเสียใจหลาย ยานคู่ดา
ถึกแสคู่บ่นี่ล่ะ
น้ำตาไหลอาบแก้ม แนวเด็กบ้า พอบ่มี โอ้ยเหลือใจ ดี
โอ้
ไอ้เชิญ ไอ้เชิญครับ
โอ้ยหล่าเอ้ย
สมุดการบ้านผมกับน้องขาที่หมดแล้วไปสิไปส่งคุณครูจังใดไอ้เชิญ
เอาหากระดาษห้องก้นไปเด้อเด้อเฮามันนี่ หล่าเอ้ยหมูตัวจื้อไว้เด้อ การสิมีเมียหมูตัวคิดเบิ่งให้ดีๆอย่าจะเอาเมียคือลูกไผ่พ่อเศรษฐี คือคำโบราณเพิ่นว่าได้ล่ะมีเมียดีเหมือนมีแม่ถ้ามีเมียแย่ๆจะมีโคตรแม่มาเลยเมีย
ไอ้เชิญครับคุณครูจำนี่ผมบ่มีเมียดอกครับไอ้เชิญ
เป็นหยังจังไห้
บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาคืออ้ายนี่ถ้าอ้ายยังบ่เอา
ฮะ จ้าได้ยินบ่
โอ้
กราบนมัสการกับหลวงตา
พอมาแล้วลูกเอ้ย
โอ้ย
เป็นจังไห้ก้อมกันอยู่ฉันเห็นเนี่ย
ม่อนพอม่อนม่อน
หลวงตาครับ
ม่อน
โอ้โทษโทษโทษ
ม่อน
โทษ
ผม
ก่อนครับ
โทษเอ้ย
กับน้องมีแนวหนักใจกับหลวงตา
มีแนวหนักใจ
ครับ
โลกนี่ว่ามันพอหนักแล้วยังมีผู้หนักอีกอยู่ติ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เป็นหยังก็จังไห้ฮะ
หลวงตาครับพี่ปาลตีพันธนาบัญชีสมุดการบ้านผมกับน้องขาทิมหมด
ขาดมูลมัด
ผมจะไปโซนคู่กับน้องมือนี้ผมยานคุณครูตีแม่ครับหลวงตาซอยผมกับน้องนะครับ
ซอยเนี่ยพอซอย
บ่ยากจักเม็ดเลย
ซอยเขาติหลวงพ่อ
โอ้ย
ไปให้คู่ตีซา
เอา
โอ้ยว่ามันนี่ซอยเขาได้
ว่ามันสิซอย
ซอยบ่ได้ละอ่านบ่ได้เขียนบ่เป็น
เท่าเอ้ยชูมือนี่มีอัตหิอัตโนนะโถทละเท่าเอ้ย
แม่นหยังล่ะครับอัตหิตโนนาโถเลยครับ
ตนแล่เป็นที่เพิงของตน
โอ
ให้หม้ดเจ้าพักกันมีขันติได้ลูกเด้อ
แม่นหยังครับขันติ
ความอดทน
โอ้
หรือว่ามีวิริยะลูก
แม่นหยังครับวิริยะ
ประกันภัยรถยนต์
อ๋อวิริยะความเพียรสันตัวหลวงพ่อ
ประกันภัยรถยนต์
เอาบอกเคยเรียนตีทำตีน่ะ
บ่เคยเบิ่งจิตทอละทัศน์วิริยะประกันภัยก็ยังว่าอยู่
โอ้แม่น
มาโพดเทนอบาลีเนี่ยอุตสาหะมันยังหลวงพ่อ
พระเจ้าแบกหามนี่ละอุตสาหะ
อุจจาระมันยังฉนาว
ข้าวต้มแดก
เออฉันชักข้าวต้มแดกขนาด
โอ้ยมีไว้แต่เถียงต้นนี่นี่แม่
ปะโถ
ล่ะเอ้ยอดสมอดสาเอาแนวใดทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีม่านพ่อก็ว่าแล้วอดเอาทนเอาแต่พอหนักปานไหนพอก็อดทนเอา ไปคู่เบิ้งเขาประกล้าขาทิมลุกผู้เป็นคู่เขามีเหตุมีผลเป็นแม่พิมพ์ของชาติสอนคนให้เป็นคน
เออฟังเพิ่น
แมนแมน
หลวงตา
ไปก้อนพอไปก้อนหล่าเอ้ย
พอก้อนพอสิไปพอขอเนี่ยขอพรเนี่ยครับ
พอบ่มีแต่พอกันนาแลเอ็นเอ็นอยู่เนี่ย
โอ้ยมันบ่แม่นพรแนวนั้นเด้พี่เน้นขอโศกขอลาบนะครับ
ว้ายพาเน้นบ่มีลาบดอกท่าเอ้ยอยากได้ลาบไปซื้อเอาในร้านเขาหมดอ่ะเสียลาบ
โอ้
ง้อลาบกล้วยลาบเป็ดลาบไก่ได้หมดให้หมดเจ้าพักกันอดทนเด้ออยู่น้ำพอเศรษฐีนี่ล่ะถือศีลห้าได้ลูกอดอดและอดลูกเอ้ย
ครับ โอ้
อดเอาอดเอา
ไอเชิญครับ
พวก อะไร
ถึงพี่พาลตีพี่พันธนาลูกสบายของพ่อสถีเพิ่นเสียบ่ชอบชีนาผมกับน้องกะสาง
เออ
ผมโสธรก็จังหลวงตากับหลวงพ่อเน้นเพิ่นบอกไอเชิญครับ
เช็ดใจนักๆเวลาเอ้ย ไปละ ไปโรงเรียนคู่ตีกับสร้างมัน
พี่น้องเอ๋ยมีความหมายภายในเรื่องสนองแฟนอันแสนเสือ
เพิ่นว่ากล้าขาตีดอกเดี๋ยวอายไปหาเนาะ
สิบนิ้วปอนประนมมือถือของคารวะน้อม
เอานี่ห้องดาก
ปะน้องเอื้อไว้เพื่อคุณ
บ่เจ็บเสียอาย
ผมทรงไทยยังแหลกรุ่นบ่ทันเก่งเสียงแสดง
หาแนวห้อง
ขอแรงใจอย่าเมินหมางอย่าห่างหนีขึ้นเมื่อบาน สาวตาหวานให้เชียร์อายตลอดทั้งคุณยายคุณตาพร้อมป้านาบาว รอฟังก่อนเด้ออาวในเรื่องเล่ายังอยู่กวงยังห่วงห่วงห่วงแต่น้อง ตกฟังเตยสิได้ฟ้อนย้อนใส่ไข่เหงาพอบรรเทาความเหตุอ่อนแห้งหิวลา นิทานดีไปหน้าไปปากกาสมองกัน เรื่องลิขิตสวรรค์หันมาฟังบอนเตยแฟนฟังเอ่ยให้มวนเพลิน ขอเชิญ ฟัง
เอาเต้ย
พี่น้องเอ้ยธรรมที่เฮาปฏิบัตินั้นมันมีหลายอย่างถ้าว่างตนถูกต้องคำน้องนั้นชอบธรรมธรรมสินำซอยคำพร้อมพังทางดีพระชินสีทรงตัดว่าธรรมไม่ทรงไว้ธรรมรักษาให้ไพเว้นหนีหลีกสามหมโพสีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยึดไว้ใจท่านสิอยู่เย็น
เราชาวไทยมารวมใจกราบไหว้พระพุทธอยู่คู่บ้านคู่เมืองให้เรื่องรองสวยงามสะดุด กราบองค์พระพุทธจะได้อยู่ดีมีชัย ให้เราทุกคน บูชาเลิศล้นพระรัตนตรัย เมื่อชีพสลายจะได้อยู่บนวิมาน ยานอิ่มคลองพระธรรมลำคาภาวนาสุมือยามสีเข่าบอนนอนคำสอนใบของพระพุทธธรรมสงฆ์อย่าหลงแสงนี้อ่อนสิบ่ยังนำบานถือศีลหาเทวดาพ้นสิบพวกเข้ายาขี้ขาดละน้อยเดชนำบ่ลวงลำกำซัวสิมัวหมองไผ่ลืมคลองพระธรรมสอนยมมาบ้านสิน้ำตอง มองแสงสว่างชี้หนทางให้เราบูชา กราบพระรัตนตรัย ยกไปขึ้นใส่เกศา เราเคยทำมา อย่าให้เสื่อมสูญหายไป สามบรมโพธิหาภัยทำดีได้ไปก้มกราบเป้าหาบกอบกวยความดีชาติหน้ามีจะได้สู่นิพพานมาเด้อทานชาวไทยทุกหมู่ผู้เพิ่นใจศาสตร์แล้วหวังสร้างแต่สิ่งงามบ่ลวงขามเหียเก้าของหลังประเพณีเฮายังอย่าให้มันสูญใด กำลังใจนั้นเฮามีอยู่แล้วของชาวไทยทุกเผ่าพร้อมทั้งองค์พระเจ้าพากะไหวอยู่สุวรรณ ถือให้มันจะได้ปล่อยวางป่าให้มาทำคว มดี สิสุมเย็นแน่ บ่มี หอน
พี่น้องเอ้ยว่ามันบ่มปากแห้งพะยั่งปากศพแล้วมุมจากแมวพะยั่งหมามายองงี้จีเนื้อหนีจากเสือพะยั่งแข่หาหนทางสิลบหลีกท่านสติเทียงแล้วอดทนสู่สิคอยดี ครับซ้ำบัดนี้สิขอกล่าวทางโรงเรียนกล่าวถึงคุณครูอาจารย์ผู้สั่งสอนเด็กน้อย
ว่าโยผันปะเลียงตองใบตองปีนไป ลมสะบาดพัดอยู่ใบไม้แกงกวย ตะวันสอดปากกล้วย เหลืองอลามเป็นสีทองมองไปเห็นนาฬิกาบอกว่า2 โมงแล้ว ใกล้ที่ถึงย่ำคืนโรงเรียนเขียนอ่านส่งเงินทุนรัฐบาลส่งมาถึงแต่เช้าวันนี้สิอ่านดวง แกส่องเบิ่งจะได้รู้ว่าเป็นโชคของไผ คู่ดีใจน้ำหมู่นักเรียนที่สอนไว้ สวัสดีค่ะฉันนี่คือครูจิตประจำอยู่โรงเรียนนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะคือครู่นิดชิดลึกนั่นแหละค่ะ
ครูนิด
อุ้ยขา
เป็น <laughs> อย่างจะคิดเลือกคะ
เอาไปชิดลึกจะได้ล่ะคะครู่จิตค่ะก็ผอ.ของเรานะสิคะไม่รู้ทำอะไรอยู่นะคะสายเป็นประจำทุกวันเลยล่ะค่ะ
ค่ะ คุณนิดขาดิฉันเบื่อนักเลยคนอะไรแต่งตัวนะแต่งได้แต่งดี
ถูกแล้วค่ะ
อุตายตาย
มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะคนอาชีพเดียวกันจะเว้าพื้นกันนะ
สวยสู้เราก็ไม่ได้เนาะ
มีหน้าเหรอเมื่อคืนฉันฝัน
แต่งได้
ฝันอะไรคะ
มีลางสังหรณ์แต่เมื่อคืนเนี่ย
อะไรคะ
ไม่
ฝันว่าฟ้าผ่าสักฉันปิด ครูน้อยมาว่าพื้นครูใหญ่นี่เอง
ก็รอนี่คะ
แหม พวกเธอนี่ก็รับหลังไม่ได้ชนะ
ก็มีธุระจะปรึกษานะคะ
นินทาได้นินทาดีสาธุแม่เป็นปอบแม่เมเม
แหม ได้ผอ.นี่ช่างว่าเหลือเกินนะ
อย่าน้อยใจไปเลยเพราะคิดถึงหรอก
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มา
ยังเป็นห่วงยังเป็นห่วงตัวเธอเฝ้าชะเง้อชะเง้เลหา
ถูกแล้วค่ะ
นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยรีบหน่อยดิฉันอยากจะให้รักษาเวลาของเรานะคะ
ช้าจังเลยไม่รู้ทำอะไรอยู่
ฉันไม่มาฉันไม่มาฉันไม่มาเพราะฉันเกียร์หมาเกียร์หมูฉันอยู
ทำไม
อุ้ย่
ฉันเป็นครูฉันเป็นครูฉันเป็นครูจะต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไว้ด้วยต่อไปถ้าหากฉันรวยฉันจะเลี้ยงควายหรือจะเลี้ยงเป็ดแกบ จะมารอแต่เงินเดือนอย่างเดียวไม่พอใช้หรอกพวกเธอรู้ไหม
วิจริงด้วย
อะไรคะ
ทำการเกษตรด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมาไปด้วยสิ
ผอ. เขาฉลาดนี่
โอ้ยถูกแล้วค่ะไม่น่าละเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ
ฉันแต่งตัวช้าเพราะอะไรรู้ไหมล่ะ
อะไรล่ะคะ
อะไรคะ
เพราะฉันน่ะมันสาวไฮโซ
อ้าวพูดดิฉันล่ะคะ
อ้าว
พวกเธอน่ะมันสาวไหซอง
ผอ.
ผอ.
นี่ก็
เม็ด
เร่งได้เร่งดีฉันเดินยากรู้ไหม
แต่ก็ไม่รู้ ทำไม
หนาวเมื่อกี้น่ะฉันส้นหนองแตกเนี่ย
อ้าว
แหงมาหญ้าอยู่เลือดออกบุ้นบุ้นอย่างเนี้ย
นั่นมันหมูมีทำไมไม่ท
นี่ไง
โอ้
า
ยเห็นเงินแล้วส่งซองขาวมาเลยนะเธอนี่เสียใจนะ
อ้าว ผอ.นี่เสลอจริงๆนะ
เอาซองขาวมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เรียกผอ.คะอันนี้ซองเงินทุนรัฐบาลโรงเรียนของเราคะเนี่ย
ก็ดูเสียก่อน
อุยตายตายไม่นึกไม่ฝันเลยนะคะเนี่ยดิฉันเป็นครูดีเด่นรัฐบาลเห็นความสำคัญแล้วเลยส่งเงินทุนมาช่วย
ผอ. ทำไมเป็นคนพ่อว่าพี่วายอย่างนี้นะคะ
อ้าวพวกพบายอะไรคะ
ไม่ใช่นะคะอันนี้ซองเงินทุนรัฐบาลเด็กนักเรียนของพวกเรา
นี่อ่าน
อ้าว
ค่ะ
ดูซะหน่อย
ซอง
ก็ถามดูก่อนสิ
เด็กนักเรียนของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของดิฉันเหรอคะ
ก็อ่านดูสิคะ
โอ้จริงด้วยส่งอารักอาล็อกบ้านเลขที่132ว้ายบ้านเลขที่นี้ดิฉันลึงๆนะคะ
อ้าวไม่ลืมได้ยังไงคะผอ.คะก็บ้านเศรษฐีกุตลาดไงคะ
บ้านใครอ่ะ อุ้ยจริงด้วยบ้านที่อารักอาล็อกอยู่
เท่าไหร่แล้ววันนี้
ลูกศิษย์เราเก่งจังเลยนะ
จะไปวันไหนเหรอ
อุ้ยผอ.
เหลือกำหนดกี่วันละคะ
ค่ะ เวลาเหลือแค่2 วันเอง
2 วันค่ะ
ตายช้าไม่ได้นะเนี่ยนำซองนี้ขึ้นบอกท่านเศรษฐีเลยค่ะ
ก็นั่นนะสิคะ
อารักอาล็อกนี่เองอ่ะนึกว่าใคร
เก่งจังเลยนะ
พี่น้องเอ๋ย
เขาเก่งนะเนี่ย
นี่ละซุ้มคู่เท่าผัวบ่าวจนข้างควร ฉันเป็นครูข้าแต่มวลลูกศิษย์บ่าวซ้ำน้อยมีเป็นรอยตั้งแต่สอน
ถูกแล้วล่ะค่ะ
บ่ผัวก็บ่ได้เดือดร้อนอาศัยอยู่ถ้ากินเด็ก
ไม่ใช่ค่ะผอ.ว่าใหม่ค่ะ
ขอโทษมันหลุย
ไม่น่าจะหลุยเลยนะคะไม่
ไม่ถูกใช่ไหม
เสียหายรู้ไหม
ถูกค่ะ
จ้า บ่ผัวก็บ่ได้เดือดร้อนอาศัยอยู่ถ้าสอนเด็ก
โอ้ยถูกแล้วค่ะ
ลูกคนไทยคนเจกได้ผ่านมาจนหมดสิ้น
ผ่านมาหมดแล้วค่ะ
สอนจนวินกับต้นใดรอลูกศิษย์ผู้ซ้ายมากำขามาหนวดแข้งขั้นในหนวดก็มีแรงมันถือใจอีเท่าบ่กินเขากะบ่ตาย
ออกลายอีกแล้วเห็นไหม
ถูกแล้ว
เท่าปันไดหุ่นกะบ่ชิไลถึงสิแก้กะยังฟิต
หลงตัวเองอีกแล้วผอ.
ภาษาอย่างคู่จิตนิตยามูขาอ้วน
อะไรแม่ผอ.เนี่ย
อะไรผอ.
หน้าฉันนวลผิวฉันเกียง
สวยจะตาย
ภาษาอย่างซุ้มยืนเฮียงตาเหลียงเหลียงชีโพพัง เบิ้งเพิ่นยืนเพลงยางเพราะปั่นว่าอึงเผาย่ำเสียงเบาว่าแม่นแมว
บอกแล้วว่าอย่ากินมากเห็นไหม
พี่น้องเอ้ย
ทุกทีเลยผอ.เนี่ยจังว่าเหลือเกิ
กอดแล้วนะกอดแล้วนะ
น
เอ
เป็นอะไรหรือผอ.
อ
อุ๊ยทำไมอ่อนช้อยจังเลย
อะไรคะผอ.คะ
อานิจจาเกิดมาเป็นครูแก
เขาเรียกว่าสาวใหญ่ค่ะ
่ เขาเรียกแม่เรียกยายน่าอายเขา
อุ๊ยอายทำไมคะน่าจะภูมิใจ
นักเรียนชายวัยรุ่นมองข้ามเรา
ข้างหัวเขา
ว่าไม่เอามันไม่ดีขึ้นลา มาร้องเสร็จฉันทำไมตกใจหมดเลย
อีฉันตกใจหมดเลยคะป้ายังไงอะมันไม่ถูกค่ะ
ของพวกเธอไม่ขึ้นลาหรือของฉันขึ้นลาหมดแล้วอ่ะ
คนอะไรก็ไม่รู้เสียหายรู้ไหมเสียหายหลายแสนเลย
นี่จามาเลยตนตัวเองให้พวกผู้ใส่มันบ่ซื้อหลอกให้ตุ้มมือถือได้ทั้งแหวนและสอยพระหนีจอย บ่ตามมา บ่ตามมา โอ้ยละนะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่